ครับผมก็ขอขอเข้าสู่การแข่งขันเลยนะครับผม ลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการชี้แจงกติกาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะมีคำถามทั้งหมดสามสิบข้อนะครับสามสิบข้อ โดยที่กรรมการของเราจะอ่านข้อสอบนะครับอ่านข้อสอบพออ่านเสร็จนะครับเราจะให้เวลาผู้เข้าแข่งขันสิบวินาทีในการ ตอบคำถามนะครับแต่อย่าเพิ่งยกนะครับรอสัญญาณจากกรรมการก่อนนะครับรอสัญญาณยกคำตอบพร้อมกันกรรมการก็จะ ให้สัญญาณนะครับยกคำตอบ แล้วก็เราก็ยกคำตอบพร้อมกันนะครับ ทางหนองแต้ป้ายป้ายคำตอบมีพร้อมหรือยังครับผม
เรียบร้อย อ่าพร้อมพร้อมแล้วค่ะ
โอเคโอเคครับขอบคุณครับผม อ่ายกอ่ายกคำตอบนะครับหลังจากนั้นอ่ากรรมการบันทึกคะแนนนะครับ แล้วก็จะ แจ้งให้เอาป้ายคำตอบลงนะครับ
แน่นอนเดี๋ยวก่อน
โอเคนะครับมีมีท่านใดไม่อ่ามีข้อซักถามไหมครับผม หลังจากที่ดำเนินการ
ไม่ได้กับต่างนั่นแล้ว
หลังจากที่อ่านข้อสอบนะครับ
ปกติ แล้วมันจะไปเลย
จำนวนสิบข้อเราก็จะมีการรวบรวมคะแนนและกรรมการก็จะประกาศคะแนนนะครับที่คราวละสิบข้อนะครับ กรรมการจะอ่านคำถามครั้งเดียวนะครับต้องฟังดีๆนะครับครั้งเดียวนะครับ โอเคนะครับทุกท่านพร้อมนะครับผมน้องแต้พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วส่งสัญญาณด้วยครับ ยกมือก็ได้ครับยกมือก็ได้พี่หนูพร้อมหรือยังครับผม อ่าพร้อมแล้วทุกท่านพร้อมแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วยกมือขึ้นครับผม โอเคนะครับเราจะเริ่มการแข่งขัน รอบคัดเลือกนะครับกลุ่ม A คำถาม ชุดแรกนะครับเป็นคำถามเกี่ยวกับการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชอย่างถูกต้องและปลอดภัยนะครับ ขอเชิญกรรมการผู้อ่านคำถามนะครับอาจารย์พิเชษฐ์ทองละเอียดครับ
ครับสำหรับคำถามชุดแรกนะครับ ของรอบคัดเลือกนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชอย่างปลอดภัย ข้อหนึ่ง การเลือกใช้สารเคมีควรพิจารณาจากปัจจัยใด กอไก่ ชนิดของศัตรูพืช ขอไข่ความปลอดภัยต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อม คอควายความเหมาะสมกับพืชที่ปลูกและงองูถูกทุกข้อครับ
กรรมการจับเวลาครับ ก็เป็น คำถามแจกคะแนนไปก่อนนะครับ น่าจะตอบได้ทุกคนนะครับ
หมดเวลาค่ะ
หมดเวลาแล้วนะครับ ทุกท่านเตรียมคำตอบนะครับ อย่าเพิ่งยกนะครับ อย่าเพิ่งยก เดี๋ยวกรรมการจะแจ้งให้ยกพร้อมกันนะครับ อ่า พร้อมแล้วนะครับ ยกคำตอบครับ อ่า เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ตอบงองูนะครับ เอ สอง ตอบงองู เอ สาม ตอบงองู เอ สี่ ตอบงองู เอ ห้า ตอบงองู เอ หก ตอบงองูครับ เฉลยเป็นยังไงครับ อาจารย์ครับ
ครับสำหรับข้อนี้นะครับก็เป็นอย่างที่ เอ่ออาจารย์ว่านะครับก็คือเป็นการแจกคะแนนไปก่อนนะครับก็ทั้งหกทีมนะครับก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับคืององูครับก็คือการเลือกใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะครับควรพิจารณาจากชนิดนะครับของศัตรูพืชความปลอดภัยต่อผู้ใช้สิ่งแวดล้อมและก็ความเหมาะสมสำหรับพืชปลูกด้วยครับ
เอาคำตอบลงครับ ครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งหกทีมครับ
ครับ เอาคำตอบลงครับผม ข้อที่สองครับ เชิญคำถามครับ
ครับสำหรับข้อที่สองนะครับข้อใดเป็นข้อความควรปฏิบัติที่ถูกต้องในการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชกอไก่ใช้สารเคมีในปริมาณที่มากกว่าที่ระบุในฉลากเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพขอไข่อ่านฉลากและปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดคอควายฉีดพ่นสารเคมีในช่วงเวลาที่มีลมแรงเพื่อให้กระจายทั่วพื้นที่และงองูเก็บสารเคมีไว้ในภาชนะที่ไม่มีฉลาก
กับกรรมการจับเวลาครับ สิบ วินาทีครับ ก็เป็นในเรื่องของการใช้สารเคมีอย่างถูกต้องและปลอดภัยครับ
หมดเวลาค่ะ
หมดเวลาครับ เตรียมคำตอบนะครับ ครบหกทีไหมหนองแต้หายไป <laughs> หนองแต้หน้าจอหายไปละ มายัง ยกคำตอบครับ ยกคำตอบนะครับ เดี๋ยวกรรมการบันทึกคะแนนนะครับเดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะครับ คำตอบที่ทุกทีมตอบนะครับ ตอบเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็คือตอบข้อขอไข่นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคำเฉลยจากอาจารย์พิเชษฐ์ครับ
ครับสำหรับข้อที่ถูกสำหรับข้อสองนะครับก็จะเป็นข้อขอไข่นะครับอ่านฉลากและปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดนะครับ
ครับผมเอาคำตอบลงได้นะครับ เมื่อกี้ลืมลืมบอกไปขออภัยทีนะครับผม ข้อต่อไปเลยครับผม
ครับข้อที่สามนะครับ การจัดเก็บสารเคมีกำจัดศัตรูพืชควรทำอย่างไร กอไก่เก็บไว้ในที่สูงและห่างจากเด็ก ขอไข่เก็บไว้ในภาชนะที่ปิดสนิทและมีฉลากชัดเจน คอควายเก็บไว้ในที่แห้งและเย็น และงองูถูกทุกข้อครับ
ครับกรรมการจับเวลาครับสิบวินาทีนะครับ ก็เป็นเรื่องของการใช้สารเคมีอย่างถูกต้องและปลอดภัยอยู่นะครับ
หมดเวลาค่ะ
ครับหมดเวลานะครับ เตรียมคำตอบครับ เตรียมยกป้ายคำตอบครับ ยกป้ายคำตอบครับ ยกแล้ว อ่าทุกทีมนะครับ ตอบเหมือนกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเฉลยนะครับ เอาคำตอบลงครับผม
ครับ เฉลยสำหรับข้อสามนี้นะครับก็คืององูนะครับก็คือถูกทุกข้อนะครับการจัดเก็บสารเคมีก็คือควรจัดเก็บในพื้นที่สูงนะครับห่างจากเด็ก ในภาชนะที่ปิดสนิทและมีฉลากชัดเจนรวมถึงในพื้นที่แห้งแล้วก็เย็นนะครับเพื่อป้องกันอันตรายที่จะ สารเคมีจะเสื่อมสภาพครับ
ครับ
ข้อต่อไปนะครับข้อสี่ ข้อใดเป็นอุปกรณ์ป้องกันที่ควรสวมใส่เมื่อใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช กอไก่นะครับหน้ากากป้องกันสารเคมี ขอไข่ถุงมือยาง คอควายแว่นตานิรภัยและงองูถูกทุกข้อครับ
ครับจับเวลาครับ ก็เป็นเรื่องของการสวมอุปกรณ์ป้องกันนะครับ ที่เราจะต้องให้ความสำคัญนะครับ ในเรื่องของการใช้สารเคมีอย่างถูกต้องและปลอดภัยครับ
หมดเวลาค่ะ
หมดเวลาครับผม เตรียมยกป้ายคำตอบนะครับ ยกคำตอบครับ อ่าทุกทีมนะครับ ตอบแล้วนะครับ อ่าตอบงองูทุกทีมนะครับ เอาป้ายคำตอบลงครับ เรามาฟังเฉลยกันนะครับ
ครับสำหรับ เฉลยในข้อที่สี่นะครับก็คือข้ององูนะครับถูกทุกข้อเพราะว่าในการสวมอุปกรณ์นะครับก็ต้องมีในส่วนของหน้ากากป้องกันสารเคมีนะครับถุงมือยางแล้วก็แว่นตานิรภัยนะครับเพื่อป้องกันสารเคมีที่จะเข้าสู่ร่างกายสำหรับผู้ใช้งานครับ
ครับที่สำคัญก็ต้องสวมให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยนะครับ ครับผม สำหรับหัวข้อต่อไปนะครับอ่าเป็นข้อต่อไปนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับของมาตรฐานการผลิตพืชนะครับ เชิญกรรมการอ่านคำถามครับ
ค่ะอ่าสำหรับข้อห้านะคะอ่าคำถามคือ จี เอ พี ในด้านมาตรฐานการผลิตพืชย่อมาจากคำใดนะคะกอไก่ Good Agricultural Practice ขอไข่ Green Agricultural Practice คอควาย Good Agriculture Practice งองู Green Agriculture Practice ค่ะ
ครับจับเวลาครับ ก็เป็นเรื่องของอ่าคำย่อนะครับของมาตรฐานนะครับ กรรมการจับเวลาแล้วนะครับผม อันนี้เราอาจจะเคยได้ยิน จี เอ พี จี เอ พี ย่อมาจากอะไรนะครับ อันนี้เป็นการทวนคำถามความรู้นะครับ
หมดเวลาค่ะ
หมดเวลาแล้วนะครับ เตรียมยกคำตอบนะครับ เตรียมยกคำตอบครับ ยกคำตอบครับ อ่า ทุกทีมเก่งมากนะครับ ตอบกอไก่นะครับ เป็นยังไงครับ ถูกไหมครับ
ค่ะอ่าสำหรับเฉลยข้อนี้
ยกเอาเอาคำตอบลงก่อนครับ ขออภัยครับ
ค่ะเฉลยคำตอบข้อนี้นะคะก็คือข้อกอไก่นะคะ จี พี ย่อมาจาก Good Agricultural Practice นะคะคือการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีนะคะอ่าซึ่งหมายถึงแนวทางการปฏิบัติในการทำเกษตรอ่าที่ดีที่มีคุณภาพปลอดภัยแล้วก็ยั่งยืนนะคะอ่าแล้วก็ต่อไปก็เป็นคำถาม
ข้อต่อไปครับผม
ข้อที่หกต่อไปเลยนะคะอ่าข้อที่หกนะคะคำถามคือการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชอาหารมีกี่ข้อกำหนดนะคะกอไก่เจ็ดข้อขอไข่แปดข้อคอควายเก้าข้ององูสิบข้อค่ะ
ครับจับเวลาครับผม เป็นเรื่องของมาตรฐาน จี เอ พี นะครับ ซึ่งหลายๆกลุ่มเนี่ยก็ได้อบรมมาแล้ว
หมดเวลาค่ะ
ครับผม เตรียมยกคำตอบครับ พร้อมแล้วยกคำตอบครับ ยกคำตอบครับผมยังหาคำตอบไม่เจอ โอเค ยกคำตอบแล้วนะครับผม
อย่าเพิ่งเอาลง
อ่า เดี๋ยวทีมงานเราบันทึก เรียบร้อยไหมครับผม โอเคนะครับ บันทึกคำตอบเรียบร้อยนะครับ เอากระดาษคำตอบลงครับ
ค่ะ
เรามาฟังเฉลยกันนะครับ
สำหรับเฉลยข้อนี้นะคะคำตอบมีหลากหลายมากเลยเฉลยนะคะข้อนี้ข้อที่ถูกต้องก็คือขอไข่นะคะข้อกำหนดหลักมีแปดข้อนะคะซึ่งจะครอบคลุมตั้งแต่พื้นที่ปลูกการให้น้ำการใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตรการจัดการกระบวนการผลิตแล้วก็รวมถึงการจัดทำเอกสารเรื่องการบันทึกข้อมูลค่ะ
ครับ ข้อต่อไปเลยครับผม
ข้อเจ็ดนะคะคำถามข้อเจ็ดกรณีปลูกพืชเพื่อนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรต้องขอมาตรฐานใดนะคะกไก่มกสเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง สองห้าหกสี่การปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชอาหารขอไข่มกสสามห้าศูนย์สอง สองห้าหกหนึ่งการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชสมุนไพรคอควายมกสเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง สองห้าห้าหกการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชอาหารงองูมกสสองห้าหนึ่งหนึ่ง สองห้าหกห้าการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชอ่อนและพืชต้นอ่อนค่ะ
ครับผมกรรมการจับเวลานะครับ สิบ วินาทีเท่านั้นเองนะครับ ก็ต้องมีความแม่นยำในเรื่องของ อ่าตัวมาตรฐานนะครับ ซึ่งก็จะมีรหัสมาตรฐานอยู่นะครับ
หมดเวลาค่ะ
หมดเวลานะครับ อย่าเพิ่งยกนะครับผม เดี๋ยวเรายกพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเรายกคำตอบพร้อมกัน ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวจะให้สัญญาณนะครับ ทุกทีม อ่า น้องแต้ น้องแต้อยู่ไหมครับ เอาน้องแต้ไปอยู่อีกอันหนึ่งโอเค โอเค อ่า น้องแต้อยู่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวทีมเราเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน กล้องมีสองอันนะครับ เดี๋ยวทีมงานเราจะงงนิดนึงนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้เปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วค่อยยกนะครับผม กล้องอีกตัวหนึ่งน่าจะมีปัญหานะครับ ก็ อ่า โอเค เอ หนึ่ง นะครับผม ผมจะให้สัญญาณในการยกกระดาษคำตอบนะครับผม ยกกระดาษคำตอบได้ครับ อ่า ทุกทีมยกกระดาษคำตอบครับ อ่า ยกแล้วนะครับ อ่า เอ หนึ่ง ตอบ อ่า บ้านหนองแต้นะครับ ตอบขอไข่ ทีม เอ สอง เอ สอง เหล่านาดนะครับ เหล่านาดตอบคอควายนะครับ เอ สาม มะม่วงบ้านแฮดนะครับ ตอบขอไข่ เอ สี่ นะครับ จากศรีเมืองใหม่นะครับ อุบลนะครับ ตอบขอไข่ เอ ห้า แชมป์เก่าฟาร์มผักบ้านดอนม่วงนะครับ ตอบขอไข่นะครับ แล้วก็ทีมที่หกผักน้ำคำตอบขอไข่ครับ เอากระดาษคำตอบลงครับ ข้อต่อไปเลยนะครับ
อ่า
แล้วเฉลยยัง <laughs> ขอไป
เฉลยค่ะอ่ายังไม่ได้เฉลยนะคะอันนี้ข้อนี้เฉลยนะคะข้อที่ถูกต้องนะคะก็คือขอไข่นะคะซึ่งในการอ่าตรวจรับรองอ่าพืชสมุนไพรนะคะเราจะใช้อ่ามาตรฐานสามห้าศูนย์สอง สองห้าหกหนึ่งอ่าเป็นการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชสมุนไพรค่ะ
ครับ เกี่ยวกับมาตรฐานการผลิตพืชข้อต่อไปครับ ข้อที่แปดครับ
ค่ะอ่าคำถามข้อที่แปดนะคะ สารชีวภัณฑ์ป้องกันกำจัดโรคที่ไม่ขึ้นทะเบียนสามารถใช้ในแปลง จี เอ พี ได้หรือไม่กอไก่ไม่ได้เพราะวัตถุอันตรายทางการเกษตรต้องขึ้นทะเบียนถูกต้องขอไข่ไม่ได้เพราะเป็นข้อกำหนดหลักการบันทึกข้อมูลคอควายใช้ได้เพราะไม่ใช่สารเคมีและงองูใช้ได้เพราะไม่เป็นอันตรายค่ะ
ครับ จับเวลาครับ ข้อนี้ก็เป็นเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของการใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตรครับ
หมดเวลาค่ะ
หมดเวลาแล้วนะครับผม เตรียมยกนะครับ อย่าเพิ่งยกนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเช็คว่าทุกทีมพร้อมหรือยัง โอเคครับ ทุกทีมพร้อมแล้วนะครับ ยกกระดาษคำตอบครับ อ่า ยกคำตอบแล้ว เอ หนึ่ง บ้านหนองแต้นะครับ ตอบขอไข่ เอ สอง เหล่านาดไพร มหาสารคาม ตอบกอไก่นะครับ ฟาร์มผักบ้านโนนม่วง อ่า ทีม เอ สาม ก่อนนะครับ เอ สาม อ่า มะม่วงบ้านแฮดนะครับ ตอบกอไก่ เอ สี่ นะครับ ทางสีเมืองใหม่ตอบขอไข่ครับ เอ ห้า ฟาร์มผักดอนม่วงตอบกอไก่ และผักน้ำคำตอบกอไก่ครับ เอากระดาษคำตอบลงครับ เรามาฟังเฉลยกันนะครับ
ค่ะอ่าเฉลยสำหรับข้อนี้นะคะก็คือข้อกอไก่นะคะไม่ได้เพราะวัตถุอันตรายทางการเกษตรต้องขึ้นทะเบียนถูกต้องนะคะโดยทั่วไปเราก็จะแนะนำอ่าชีวภัณฑ์ที่ขึ้นทะเบียนแล้วนะคะควรนำมาใช้ในแปลงนะคะอ่าถ้าใช้ถ้าชีวภัณฑ์ที่ไม่ขึ้นทะเบียนนะคะก็อาจจะมีอันตรายการปลอมปนหรือปนเปื้อนจากสารเคมีที่เป็นอันตรายได้นะคะ
ครับผม ข้อต่อไปครับ
ค่ะคำถามข้อที่เก้านะคะข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์นะคะกอไก่สามารถใช้ปุ๋ยเคมีได้แต่ใช้สารเคมีไม่ได้ขอไข่ไม่สามารถใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีได้คอควายไม่สามารถใช้ปุ๋ยเคมีแต่ใช้สารเคมีและฮอร์โมนได้งองูไม่สามารถใช้สารเคมีแต่ใช้ฮอร์โมนได้ค่ะ
ครับจับเวลาครับ ก็เป็นเรื่องของความเข้าใจเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์นะครับ
หมดเวลาค่ะ
หมดเวลา ครับผม เตรียมคำตอบนะครับ ถ้าดูไม่ดีอาจจะดูผิดได้นะครับ ก็ต้องดูคำตอบดีๆนะครับ อ่า บ้านหนองแต้หายไปแล้ว <laughs> ใช่ไหม บ้านหนองแต้อยู่ไหมเอ่ย สงสัยแบตหมดนะครับ เราก็ต้องดำเนินการต่อไปนะครับผม ยกกระดาษคำตอบครับ ยกแล้วนะครับ ทีม เอ สอง นะครับ ทีม เอ สอง เหล่านาดนะครับ ตอบงองูครับ ทีม เอ สาม มะม่วงบ้านแฮดตอบขอไข่ ถ้าขานแล้วเอากระดาษคำตอบลงได้นะครับผม เอ สาม อ่า เอ สาม ขอไข่ แล้วก็ เอ สี่ สีเมืองใหม่ครับ ขอไข่ เอ ห้า ขอไข่ครับ เอ ห้า ฟาร์มผักดอนม่วงตอบขอไข่ แล้วก็ เอ หก ผักน้ำคำนะครับ ตอบขอไข่ ไอ อ่า เอ สอง เอ สอง ตอบอะไรนะครับ เอ สองตอบงองูนะครับ เหมือนขอไข่ก็เลย <laughs> งองูนะครับ ตัวงองู น้องแต้ตอบอะไรครับ น้องแต้เข้ามาแล้วครับ น้องแต้ พูด พูดออกอากาศก็ได้ครับ เพราะว่าเห็นน่าจะภาพหลุดไป น้องแต้ตอบ ตอบอะไรครับผม เปิดไมค์แล้วก็ตอบได้เลยครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่นึงครับ เขาเกิดภัยพิบัติ ไฟดับนะครับ <laughs> ก็เป็น สถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะครับ ใน ในทุกพื้นที่นะครับ บางที ช่วงนี้ก็จะมีฝนตกนะครับ ไฟดับ มีพายุเข้าเป็นธรรมดานะครับ เดี๋ยวรอน้องแต้ตอบข้อนี้ครับ น้องแต้ครับตอบ ตอบข้อไหนครับผม อ่า ได้ยินแล้วมาแล้วนะครับ ตอบแล้วนะครับ น้องแต้ตอบขอไข่ครับ โอเคครับ เห็นแล้วครับผม เอาป้ายลงได้นะครับ ข้อต่อไปครับ เฉลย <laughs> เฉลยนะครับ
<laughs> เฉลยนะเฉลยข้อนี้นะคะก็คือคำตอบที่ถูกต้องก็คือขอไข่นะคะ
รู้สึกว่าจะเริ่มเครียด ขอ
อ่าในการผลิตพืชเกษตรอินทรีย์นะคะจะไม่สามารถใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีได้นะคะ
ครับ ข้อสุดท้ายสำหรับรอบนี้นะครับ ข้อที่สิบครับ
ค่ะคำถามข้อที่สิบนะคะข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับข้อกำหนด
ขออนุญาตขออนุญาตทวนข้อเก้าหน่อยหน่อยนึงค่ะเพราะว่าเหมือนจะอ่านคำถามข้อย้อนไปข้อเก้าค่ะข้อใดถูกต้องข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ก็คือเราไม่สามารถใช้เคมีได้แต่ใช้ฮอร์โมนได้แล้วที่บอกว่าคำตอบขอไข่ไม่สามารถใช้ปุ๋ยเคมีและใช้ใช้สารเคมีได้ด้วยเหรอคะ
พื้นที่ ใช่ค่ะข้อใดถูกต้อง เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์
และสารเคมี
และสารเคมีได้ไม่สามารถใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีได้ค่ะ
อ๋อโอเค
ไม่สามารถใช้ได้ทั้งปุ๋ยเคมีและสารเคมีค่ะ
เพราะว่าเพราะว่า
ต้องดูให้ดี ต้องดูให้ดีครับผม
มันอ่านมันอ่านผิดต้องต้องพิมพ์ใหม่ต้องพิมพ์แบบว่าไม่สามารถใช้สารเคมีได้ด้วยเพราะว่าอันเนี้ยก็ก็เลยมันก็เลยเป็นคำตอบที่แบบว่าอ้าวทำไมใช้สารเคมีได้
โอเคครับ
ค่ะ
อ่า เป็น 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 ให้เป็น อ่า เป็น เป็นมติของกรรมการนะครับ ว่าตอบขอไข่นะครับ อ่า ผู้เชี่ยวชาญได้พิจารณาแล้วนะครับ พี่แมวครับ
ค่ะแต่แต่ว่าแต่ว่าพิมพ์ต้องพิมพ์ใหม่คำว่าต้องต้องไม่ใช้สารเคมีต้องย้ำตัวนี้เพราะว่าข้อแรกอ่ะมันก็ยังใช้คำว่าไม่ใช้สารเคมีใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม
โอเคค่ะ
อันนี้เป็นเป็นครับผมครับผม โอเคนะครับ เป็นมติของอ่าคณะกรรมการนะครับ ว่าข้อที่เก้านี้เฉลยก็คือขอไข่นะครับ ก็คือ
ค่ะ
ไม่สามารถใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีได้ หมายความว่าทั้งปุ๋ยเคมีและสารเคมีใช้ไม่ได้ครับผม โอเคครับ ข้อสิบครับ ข้อสุดท้ายครับผม ในรอบนี้นะครับ
คำถามข้อสิบนะคะ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับข้อกำหนดเรื่องพื้นที่ตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ค่ะกอไก่ พื้นที่ผลิตต้องไม่มีความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนสารเคมีและโลหะหนัก ขอไข่ แหล่งน้ำที่ใช้ต้องไม่มีความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนสารเคมี จุลินทรีย์และโลหะหนัก คอควาย พื้นที่ผลิตต้องไม่มีความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนสารเคมีและจุลินทรีย์แต่ปนเปื้อนโลหะหนักได้ งองู กรณีเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติต้องมีหลักฐานแสดงว่าผลิตผลไม่เกิดการปนเปื้อนค่ะ
ครับข้อนี้ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะครับ กล่าวไม่ถูกต้องกรรมการจับเวลาครับ
หมดเวลาค่ะ
หมดเวลาแล้วนะครับ อ่านดีๆนะครับผม เดี๋ยวเตรียมคำตอบนะครับ เดี๋ยวผมจะให้สัญญาณนะครับ ยกกระดาษคำตอบนะครับ พร้อมกันอ่ายกแล้วนะครับ
เดี๋ยวทวน
เดี๋ยวผมจะอ่านให้กรรมการได้ฝ่ายบันทึกคะแนนได้ยินด้วยนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านก็จะได้ยินด้วยนะครับ ยกต่ำ
เอสอง
บ้านหนองแต้นะครับ ตอบคอควายนะครับ เอ สอง เหล่านาดไพรนะครับสารคามตอบงองูครับ
เอสามตอบอะไรนะ
เอ สาม ยกขึ้นอีกนิดนึงครับ ตอบ เอ สาม มะม่วงบ้านแฮดตอบงองูนะครับ เอ สี่ ศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีนะครับ ตอบคอควายนะครับ เอ ห้า ฟาร์มผักบ้านดอนม่วงจังหวัดอุดรนะครับ ตอบคอควายครับ แล้วก็ เอ หก ผักน้ำคำนะครับอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอบคอควายครับ เอากระดาษคำตอบลงครับ เรามาฟังเฉลยกันครับ
อ่ะเฉลยนะคะ ข้อนี้ก็คือข้อคอควายนะคะ พื้นที่ผลิตต้องไม่มีความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนสารเคมีและจุลินทรีย์แต่ปนเปื้อนโลหะหนักได้นะคะ ซึ่งจริงๆก็คืออ่าอ่าพื้นที่จะต้องไม่ปนเปื้อนสารเคมีจุลินทรีย์ไม่ไม่ปนเปื้อนโลหะหนักนะคะ
ครับก็ผ่านไปแล้วนะครับสิบข้ออันนี้เป็นคำถามแจกคะแนน <laughs> ก็เป็นที่ไม่ยากมากนะครับ ที่อาจจะเป็นการสร้างความรู้ความความเข้าใจนะครับให้กับเกษตรกรแล้วก็ผู้ฟังด้วยนะครับผมเรามาสรุปคะแนนกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ
ออกไปบ่ ออกไปหาเลยอยู่ต้นมะกอกมองหวย
<laughs> ต้องปิดไมค์ด้วยนะครับ ต้องปิดไมค์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวต้องเช็คกับน้อง
ตอนนี้กรรมการกำลังรวบรวมคะแนนอยู่นะครับ สิบข้อแรกนะครับ ผ่านไปแล้วในเรื่องของมาตรฐานการผลิต พืชนะครับ แล้วก็เรื่องของการใช้สารเคมีอย่างถูกต้องและปลอดภัย พักหายใจหายคอได้ครับ ดื่มน้ำทำตัวสบายๆได้นะครับ ระหว่างที่รอฟังคะแนนนะครับ
ไปดูไหม
อาจารย์ณธิราเป็นคนจะเป็นคนอ่าน สรุปคะแนนนะครับ
ค่ะ สรุปคะแนนนะคะ ทีม เอ หนึ่ง นะคะ เอ่อ อ่า ได้เก้าคะแนนค่ะ
เก้าคะแนน โอ้ผิดข้อเดียวนะครับ ผิดข้อเดียว
เอ สอง ค่ะ เจ็ดคะแนนค่ะ
เอ สอง เจ็ดคะแนนครับ
เอ สาม เก้าคะแนนค่ะ
เอ สาม เก้าคะแนน
เอ สี่ เก้าคะแนน
โอ้เก้าคะแนนครับ
เอ ห้า เก้าคะแนนค่ะ
เก้าคะแนน
เอ หก เก้าคะแนนค่ะ
โอ้โหครับผม อ่าผิด น้อยมากนะครับ ในรอบนี้นะครับผม แต่น้องแต้น้องแต้นี่ได้เก้าคะแนนนะครับ ขนาดว่าเกิดภัยพิบัตินะครับ <laughs> ไฟไฟดับนะครับ อ่า ตอนนี้ยังยังยังปิดกล้องอยู่เลยนะครับ ครับผม ข้อสอบ อ่า เราจะแข่งต่อเลยไหมครับผม อีกสิบข้อนะครับ พี่หนูพร้อมไหมครับผม
แข่ง
แบตพร้อมไหมครับผม
อาจารย์ขออนุญาตพักสักหน่อยครับผม
พักสักหน่อย <laughs> ครับ หายใจหายคอ เอาพัก อ่าทีมงานเราสามารถพักได้ไหมครับ
พักครับ